สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมแป๊บนึงนะ นะครับเพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับนะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับอวยพรให้นะครับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะนานมากกับผมจะมาทำรีวิวตัวหูฟังไร้สาย Sabbat X สิบสอง Ultra นะครับนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่คลิปแกะกล่องไปเนี่ยผมก็ใช้มาตลอดเลยนะครับใช้บ่อยด้วยนะใช้บ่อยด้วยแล้วก็แทบจะจดบันทึกเนี่ยเหมือนเป็นวันเว้นวันเลยนะจดลงไปในโน้ตของ iPhone ว่าเนี่ยเอ่อมันเป็นยังไงบ้างเจออะไรมาบ้างประสบการณ์ดีไม่ดียังไงหรือว่ามีข้อเสียข้อดียังไงเนี่ยก็คือแทบจะจดตลอดเวลานะครับอ่าก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังรออยู่หรือคนที่บังเอิญว่าเข้ามาดูคลิปนี้และสนใจหูฟังตัวนี้อยู่พอดีนะครับก็มาลองดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเผื่อใครไม่อยากดูคลิปนี้นานๆนะครับผมสรุปให้ง่ายๆก่อนว่าหนึ่ง หูฟังตัวนี้ไม่ใช่หูฟัง แบบเป็น noise cancelling หรือว่าหูฟังตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับเหมือนแบรนด์ชั้นนำอย่าง Sony อะไรเงี้ยไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้หูฟังตัวนั้น หูฟังตัวนี้ให้คุณไม่ได้นะครับอ่ะ สอง แต่ถ้าคุณเนี่ยอยากได้หูฟังไร้สาย True Wireless ให้กับตัวเองสักตัวหนึ่งเป็นคู่แรกก็ได้อ่ะไม่อยากจ่ายแพงไปนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากได้หูฟังราคาถูกโนเนมกะโหลกกะลาหรือหูฟังก๊อปปี้อะไรเงี้ย หูฟังตัวนี้เนี่ยผมถือว่า คุ้มราคากับที่จ่ายไปผมใช้คำว่าคุ้มนะครับทั้งคุณภาพเสียงและคุณภาพทางภายนอกเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับถือว่าอยู่ในเกรดที่เป็นระดับกลางค่อนสูงผมให้อย่างนี้เลยนะโอเคไหมแล้วก็เรื่องราคานะครับผมให้ราคาไปก่อนเลยถ้าเราซื้อร้านเหมือนในช็อปตาม Lazada Shopee เนี่ยเอาเป็นร้านของไทยนะที่นำเข้ามาอย่างเป็นทางการเนี่ยเหมือนผมซื้อร้าน Ubeat เนี่ยมันจะมีราคาสามแบบก็คือราคาที่ประกันสามเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็คือผมซื้อมาแบบนี้นะครับแล้วก็ประกันหกเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ และสุดท้ายเป็นประกันหนึ่งปีนะครับก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็เลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนลักษณะประกันก็คือว่าถ้าซื้อมาอันนี้มีปัญหาเขาเปลี่ยนอันใหม่ให้ทันทีนะครับถ้ายังอยู่ในวาระประกันนะยกเว้นว่ามีการเสียหายที่มันผิดปกติจริงๆคุณขว้างมันแตกเองอันนั้นก็อีกเรื่องนึงผมจะบอกนิดนึงก่อนว่าในการแกะกล่องครั้งที่แล้วเนี่ยผมพลาดไปสองเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าในกล่องมันเนี่ยมันแถมอันนี้มาด้วยแล้วผมหยิบออกมาไม่หมดนะครับเป็นยางที่สำหรับใส่เข้าไปในตัวหูฟังนะครับคล้องหูฟังเนี่ยเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออะไร เพื่อให้มันมีหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับนะนี่ผมยังใส่ไม่เรียบร้อยนะ <laughs> เนี่ยประมาณนี้มันก็จะมีเงี้ยงขึ้นมาด้านบนให้เราใช่ไหมเวลาเราใส่เข้าไปในหูของเราเนี่ยมันก็จะมีเงี้ยงด้านบนเอาไว้คล้องกับใบหูของเราอีกทีหนึ่งด้านบนเพื่อสำหรับคนที่ใส่เล่นกีฬาแบบเหงื่อเยอะมากเป็นคนที่เหงื่อเยอะหรือใส่วิ่งมาราธอนไกลๆแล้วกลัวว่าเผลอทำหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับนะ ก็ถือว่ามีประโยชน์ในตรงนั้นแต่ผมไม่ค่อยได้ใส่นะเพราะว่าผมเคยลองเอามาใส่เล่นบาสหรือใส่วิ่งนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่หลุดนะครับแต่มันก็อาจจะแล้วแต่รูปหูของแต่ละท่านอีกนะครับบางคนอาจจะใส่แล้วหลวมๆก็อาจจะเอาตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เขาให้มาสองสีเป็นแบบขาวขุ่นกับสีดำเนี่ย คุณภาพยางไม่ได้ดีมากนะ คุณถอดเข้าถอดออกบ่อยๆก็อาจจะมีสิทธิ์ขาดได้ในวันหนึ่งนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวกล่องชาร์จภายนอกนี่แหละที่ผมมาสังเกตเห็นภายหลังว่า เอ๊ะ ข้างใต้เนี่ยมันมีเป็นรูปเนี่ยครับ เหมือนไอคอนเป็นคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่างผมว่า เอ๊ะ อะไรวะนะครับ ผมมีแท่นชาร์จตัวของ Samsung อยู่ที่บ้านตัวเก่าตัวนึงเนี่ย ผมก็เลยเออลองดูขำๆ ไปตั้งดูนะครับ ปรากฏว่า เฮ้ย ไฟขึ้นว่ะ ไฟชาร์จเนี่ยด้านหลังเนี่ยขึ้นกระพริบกระพริบว่ามันกำลังชาร์จอยู่ก็เลยแบบ เอ้ย ดีจังราคาไม่ถึง สองพัน ได้กล่องชาร์จแบบไร้สายมาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวมันเองเนี่ยก็ยังมีช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ตามสมัยนิยมด้วยนะครับนะ ซึ่งในปีอุปกรณ์แบบ สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยควรจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ได้มาด้วยนะ ในราคาไม่ถึง สองพัน นะครับ คราวนี้มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกต่อเลยตัวกล่องเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นพลาสติกหมดนั่นแหละนะครับ แต่เป็นพลาสติกที่เกรดค่อนข้างโอเคนะ แต่ผมไม่ได้บอกมันพรีเมียมนะ แค่รู้สึกว่ามันแข็งแรงนั่นแหละนะครับ แต่ไม่ได้ดูพรีเมียมเท่าไหร่ มีตัวบานพับเป็นสีเงินนะครับ สลักเป็นคำว่าไม่ใช่สลักดิเรียกว่าสกรีนเป็นคำว่า Sabbat ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วนะครับนะก็ถือว่าไม่ได้สกรีนดีมากนะครับ แล้วก็มี เป็นช่องสำหรับแสดงไฟสถานะสีดวงนะครับ ก็คือว่าดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าครบสี่ดวงก็คือกล่องนี้จะมีแบตเตอรี่เต็มร้อยอะไรประมาณนี้นะครับนะ ตัวกล่องมันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคดีนะ แต่ผมไม่ชอบเรื่องแรกที่ผมเคยบอกคลิปแบบกล่องก็คือว่าฝาของมันเนี่ยไม่เทไปข้างหลังเท่าไหร่เวลาผมถือแบบยังไม่ต้องการปิดถือแล้วอาจจะเผลอไปพูดคุยกับใครเนี่ยบางทีขยับนิดเดียวเนี่ยมันก็ปิดอัตโนมัติแล้ว ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ในแง่นึงมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวบานพับเองเนี่ยก็ถือว่าให้ความแข็งแรงนะครับ ผมเปิดปิดบ่อยแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่เจอว่ามันมีสภาวะแบบค้างบ้าง หรือปิดไม่ลงง่ายบ้าง หรือ มันมีความเหมือนจะหลุดออกมาบ้างเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีนะอ่าแล้วเวลาเมื่อปิดงับออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมก็ชอบก็คือมันมีความเป็นแม่เหล็กใช่ไหมดูดอยู่เนี่ยเวลาผมใส่ลงไปในกระเป๋าต่างๆนานาที่ มีของเยอะแยะเนี่ยครับผมไม่เคยเปิดกระเป๋ามาแล้วเจอว่ามันอยู่ในสภาพที่อ้าค้างไว้แบบนี้ไม่เคยเจอเลย หรือว่าเจอหูฟังหลุดออกมาเงี้ยไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าในแง่การ เก็บรักษาหูฟังจากด้านในเนี่ยก็ถือว่าดีสำหรับกล่องนี้นะครับ ตัวหูฟังข้างในก็ เป็นประมาณนี้นะครับนะเผื่อใครยังไม่ดูคลิปแกะกล่องก็จะเป็นลักษณะของ หูฟังรูปทรงเหมือนเป็น custom monitor นะครับนะเป็นแบบเนี้ยอ่าเหมือนที่พวกศิลปินเขาชอบใส่กันเวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะฝังเข้าไปเท่ากับมันอยู่ในรูปหูของแต่ละคนนะครับ ประมาณนี้นะครับนะอ่าประมาณนี้ นะครับแต่ว่าไอตัวที่ ทิ่มเข้าไปในรูหูเราเพื่อเราฟังเสียงเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นจุกยางนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบมันให้หัวมาเป็นแบบ earbud นะครับ earbud เหมือนหูฟังที่แถมมากับ iPhone นั่นแหละเนี่ยแบบเนี้ยนะครับอืมแบบนี้แบบนี้เลย ซึ่งไอเพราะสิ่งนี้แหละทำให้ผมถึงซื้อเจ้า x สิบสอง Ultra มาใช้นะครับ มัน ใส่สบายไม่อึดอัดไม่อั้นไม่รู้สึกว่ามีเสียงอะไรแบบ อื้ออึงอยู่ในหัวของคุณมันจะไม่เหมือนพวกจุกยางนะครับแต่นั่นก็แล้วแต่ความชอบเพราะพวกจุกยางก็จะได้มาในซึ่งของเสียงที่แน่นกว่าเบสดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยเบสก็จะอ่อนกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวหูฟังตัวนี้นะครับมาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับก็คือว่ามันสามารถกันละอองน้ำน้ำกระเซ็นอะไรเงี้ยได้หรือละอองฝนปล่อยๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ลงน้ำจุ่มน้ำหรือลงไปว่ายน้ำไม่ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะงั้นมาพูดถึงเรื่องเสียงกันเลยกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับคุณภาพเสียงเนี่ยตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมีมิติเสียงที่ค่อนข้างกว้างนั่นคือสิ่งที่ผมชอบนะค่อนข้างกว้างเลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กว้างแบบเวอร์นะค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ไม่อึดอัดหรือฟังดูกระจุกนะครับไม่ว่าคุณจะฟังแบบเป็นวงแบบเป็น band วงกีตาร์เบสกลองเนี่ยมันก็ถือว่ามีความกว้างระดับหนึ่งเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเอาไปฟังแนวออเคสตราอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคได้ยินอะไรที่มันดูรู้สึกแบบมันดูรู้สึกยิ่งใหญ่หน่อยมันจะไม่รู้สึกว่าคุณฟังอะไรที่มันเป็นก้อนๆอยู่ตรงกลางนะครับและถ้าพูดถึงเสียงร้องในแบบเสียงร้องเหมือนวงดนตรีอะไรเงี้ยนะครับ เสียงร้องถือว่ามีความชัดนะแต่ไม่ได้ถึงกับว่าแหลมพุ่งออกมาเกินจากวงเท่าไหร่นะครับมันรู้สึกว่าชัดนะครับแล้วก็เหมือนเลยออกมานิดนึงจากวงอันนี้คือหมายถึงพูดเปรียบเทียบนะก็ถือว่าโอเคสำหรับเพลงที่มีเสียงร้องนะครับความดังของมันเนี่ยถือว่าขับออกมาได้ดีเลยนะครับถ้าคุณอยู่ในบ้านเงียบๆอยู่ในห้องเงียบๆหรือว่าอยู่ในบ้านที่ไม่ได้อยู่ริมถนนรถเสียงดังเนี่ยคุณเปิดขึ้นมาแค่ สองสาม ขีดเนี่ยถือว่า มันได้ยินโอเคแล้วความดังโอเคเลยนะครับสำหรับผมนี่ถือว่าได้ยินรายละเอียดดนตรีค่อนข้างชัดแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ฟังแบบเต็มๆรู้สึกว่าอยากให้ฟังสนุกหน่อยเนี่ยเปิดแค่ห้าสิบหรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นพอเนี่ย ถือว่าชัดแล้วสำหรับผมที่เป็นคนที่ฟังเพลงดังถือว่าพอแล้วสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับถ้าออกไปนอกบ้านแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะฟังเพลงจริงๆแล้วอยากให้ได้ยินเสียงอะไรภายนอกบ้างเนี่ยผมก็เปิดสูงสุดที่เจ็ดสิบไม่เคยเปิดเต็มนะแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือพอแล้ว max สุดจริงๆแล้วในแง่ของย่านเสียงถ้าแยกออกมาเป็นย่านเบสเนี่ย มันจะเป็นหูฟังที่ไม่ได้ให้เบสลึก หรือเบสตุ๊บเหมือนหูฟังที่เป็นจุกยาง in-ear หรือหูฟัง over-ear ครอบหูนะครับมันจะมีเบสที่ มาเป็นลูก ชัดได้ยินเราได้ยินเบสแน่นอนแต่มันไม่มีเขาเรียกว่าหางเสียงมันไม่ยาวนะครับเบสมันมันคืนตัวเร็วเบสมันเป็นลูกที่ไม่ได้ใหญ่นะครับก็อาจจะไม่สนุกสำหรับบางท่านที่ชอบฟังฮิปฮอปสายแบบต้องการเบสจัดๆหรือ อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันฟังแล้วแย่นะอ่ามันโดยรวมแล้วถ้าพูดถึงย่านอื่นมาผสมกันเนี่ยมันโอเคนะครับเบสก็ได้ยินในระดับที่ คนที่ไม่ได้บ้าเบสเนี่ยโอเคถ้าในย่านกลางอันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคมีความชัดที่ดีมีเครื่องดนตรีเช่นเหมือนเครื่องเครื่องเครื่อง string เครื่องสายที่เล่นแบบย่านกลางๆเหมือนแบบ วิโอลาเชลโลหรือแบบพวกที่เป็นเครื่องเป่าแบบ high brass trumpet หรือ horn ที่เขาไม่ได้เล่นเสียงสูงปี๊ดมาเนี่ยย่านกลางๆที่เขาเล่นเนี่ยนะย่านทั่วๆไปที่เขาเล่นคลอวงไปเนี่ย ถือว่า มีความชัดที่ดีนะครับมีความชัดเจนที่ดีแล้วก็ได้ยินได้ยินแบบแบบน่าพอใจอ่ะมันไม่ค่อยจมเออนี่คือสิ่งที่ผมชอบนะถ้าไต่ไประดับที่เป็นย่านสูงแหลมย่านแหลมอะไรเงี้ย เสียงเซ่เสียงแบบ เหมือนเพลงฝรั่งที่มีอักขระแบบ หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่บาดหูนะครับผมเคยเจอหูฟังแบบถ้าถูกๆหน่อยผมเคยเจอนะมันจะบาดหูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังรุ่นนี้เนี่ยไม่บาดหูเลยเสียงค่อนข้างเนียนได้ยินชัดแต่ไม่บาดนะครับมีความโปร่ง แต่ไม่ได้ถึงกับใสกิ้งขนาดนั้นในย่านสูงนะครับอ่านี่คือพูดโดยรวมของตัวคุณภาพเสียงหูฟังแบบแบ่งเป็นย่านนะครับผมจุดขายอย่างนึงสำคัญของหูฟังตัวนี้ก็คือว่ามันรองรับระบบ เอ พี ที เอ็กซ์ ซึ่งทาง Qualcomm เป็นตัวพัฒนานะครับ Qualcomm ก็คือบริษัทที่ผลิตชิปในมือถืออันโด่งดังก็คือ Snapdragon พวกนั้นแหละนะครับ Qualcomm ก็พัฒนาในเรื่องของ เอ พี ที เอ็กซ์ ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อรองรับการส่งสัญญาณในระดับที่เวลาคุณฟังเพลงเนี่ยคุณจะได้คุณภาพระดับเทียบเท่า ซี ดี นี่ที่เขาเคลมไว้นะแต่ใน iPhone ไม่มีบอกไว้ก่อนไม่ว่า iPhone จะราคาแพงแค่ไหนเนี่ย iPhone จะรองรับแค่ระดับ เอ เอ ซี เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับมาตรฐานทั่วไปนะไม่ได้แย่อะไรแต่ถ้าเกิดจะดีหน่อยที่เขาเคลมว่ามันดีกว่าคือ เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับจะมีอยู่ในมือถือ Android หลายๆรุ่นแม้แต่มือถือ Android ของผมราคาถูกๆอย่าง Nokia หกจุดหนึ่ง Plus ก็ให้ระบบ เอ พี ที เอ็กซ์ มาเวลาคุณเชื่อมต่อบลูทูธไปคุณลองกดเข้าไปใน Information ของตัว Sabbat X สอง Ultra ดูคุณจะเจอว่ามันขึ้นเป็น เอช ดี เอ พี ที เอ็กซ์ ให้เราเลยเห็นว่า เฮ้ยมันรองรับนะในการใช้งานแต่ถ้าเอามาฟังเพลงเทียบกันนี้ผมพูดเลยนะเอามาฟังเทียบกันแบบง่ายๆสรุปง่ายๆแล้วกันว่าแล้วมัน ต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันยังไงกับ iPhone ถ้าเอามาฟังสลับไปสลับมาสิ่งที่ผมได้เลยผมพูดง่ายๆแล้วกันว่าความไพเราะความคุณภาพเสียงแบบที่คุณพูดกันว่าโอเคเนี่ยสำหรับคนทั่วๆไปเลยนะมันมันดีทั้งคู่มันดีทั้งคู่แต่ว่า มันจะมี ปัญหา สำหรับบางคนที่ฟังของ iPhone มาตลอดคือ iPhone มันจะมีความละมุนของเสียงโดยรวมมากกว่ามันจะมีความถ้าถ้ามองเป็นรูปภาพรูปภาพนั้นจะมนมนกว่าจะมีความละมุนกว่าเบสก็จะมนมนกว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะไม่ฟังดูแข็ง แต่ถ้าคุณฟังใน ระบบ Android ที่มี เอ พี ที เอ็กซ์ เนี่ยเสียงจะคมชัดดีมันจะมีความคมผมไม่ใช่คำว่าแข็งแล้วกันนะมันมีความคมกว่าบางคนอาจจะชอบแบบนั้นเลยถ้าฟังแบบนั้นครั้งแรกนะแต่ถ้าเกิดเหมือนผมฟังของ Apple เยอะกว่าฟังของ iPhone เยอะกว่าเนี่ยบางทีอาจจะมีเหมือนบางอย่างอาจจะไม่ชอบในบางครั้งนะครับแต่ คุณภาพเสียงมันดีทั้งคู่นะครับนะถามว่ามันหนีห่างกันมากไหมมันมีนัยยะสำคัญไหมกับการเอาเรื่องของ เอ พี ที เอ็กซ์ มาเป็นตัวตัดสิน ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับในแง่ของการเล่นเกมนะครับ โอเค คราวนี้พูดถึงในแง่ของการดูคลิปวิดีโอนะครับ ทั้งใน YouTube หรือว่าอาจจะเป็น Netflix ที่เราชอบดูกันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้สังเกตไม่ว่าจะเป็นในระบบ Android หรือใน iPhone เนี่ยนะครับ ถ้าไม่จับผิดจริงๆ ไม่ต่างกัน ก็ดูไม่ได้แย่ด้วยนะครับ ดูแบบโอเคเพลินๆ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบขัดใจนะ จะไม่ขัดใจ แต่เวลาสมมติว่าผมเนี่ยเคยเอาลองทำดูคือเอามาใช้ แอปตัดต่อวิดีโอใน iPhone แบบตัดต่อง่ายๆนะขำๆเนี่ย เวลาคุณ play ธรรมดาเฉยๆเนี่ยดูโดยรวมเนี่ยมันก็โอเคมันจะ sync ดูเกือบๆจะตรงปากเราไม่ได้ขัดใจมาก แต่ถ้าคุณต้องการเอามาสไลด์สไลด์แบบกด play แล้ว pause play แล้ว pause เพื่อต้องการหาจุดตัดของคลิปอะไรเงี้ยอันนั้นแหละคุณจะเจอว่ามันจะมีภาวะที่เหลื่อมอย่างชัดเจนเลยชัดมากนะครับ ทั้งสองระบบเลยจะเป็นทั้งของ Android หรือตัดอยู่ใน iPhone เนี่ยเหมือนกัน ถ้าคุณใช้แอปตัดต่อวิดีโอนะ แต่ถามว่าเอามาตัดขำๆได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ที่เป็นลักษณะของการป้อน Input แบบ Real Time อย่างซอฟต์แวร์ดนตรีเช่นเหมือน BandLab ใช่ไหมที่ผมเคยทำรีวิวไปหรือใน GarageBand อันนั้นไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าคุณต้องการที่จะฟังเพื่อ Input เสียงต่างๆแบบ Real Time อันนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ หูฟังแพงกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ work นะครับ ใช้หูฟังมีสายดีกว่านะครับ ผมเคยทำอะไรโง่ๆด้วยนะ เคยเอาหูฟังไร้สายตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ตัวเอ่อ Helios สามร้อย ของ Acer มันเชื่อมต่อได้นะครับ เสียงหลายอย่างจากถ้าเราเปิดในเพลง Library เพลงเนี่ยโอเค ฟังเพลงได้ เปิดใน YouTube ไปดูได้หมดเลยเสียงดีเลยเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดผมเคยเอามาใช้กับโปรแกรม ดี เอ ดับเบิลยู นะครับนะ หรือโปรแกรมทำเพลงแบบจริงจังเหมือน Reaper หรืออะไรเงี้ย ผมเจอว่ามัน แค่เรา preview ฟังเสียงเฉยๆคุณภาพห่วยแตกมาก คือหูฟังตัวนี้มันมันขับอะไรแบบนั้นไม่ได้เหมือนกับมัน คล้ายๆกับเหมือนเรา ฟังไฟล์ดิบๆอ่ะผมใช้คำนี้ก่อนเหมือนเราใช้หูฟังตัวนี้ฟังไฟล์ดิบๆในซอฟต์แวร์ที่มีหลายๆ track ไม่ได้ครับมันเสียงห่วยแตกมากนะครับ แต่ผมก็น่าจะโง่เองที่ไปใช้อย่างนั้นนะก็แค่อยากจะลองฟังไงอยากลอง preview ดูปรากฏว่ามันมันใช้ฟัง preview ในซอฟต์แวร์ไม่ได้ ก็ทำได้แค่คุณต้อง Export ไฟล์จากโปรแกรมทำเพลงออกมาก่อนให้เป็นไฟล์เสียงธรรมดาจะเป็น เอ็ม พี สาม หรือไฟล์ wave ก็ได้ แล้วคุณก็มาเปิด แยกข้างนอกกับโปรแกรม media ธรรมดาอันนั้นถึงจะฟังกับมันได้นะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะเผื่อใครจะทำบ้าๆบอๆแบบผมนะครับ คราวนี้มาพูดถึงการเชื่อมต่อเลยนะครับ บอกก่อนว่าหูฟัง Sabbat x twelve Ultra ตัวนี้เนี่ยเชื่อมได้ทั้งระบบ Android และ iOS และไม่มีการเชื่อมต่อกรณีพิเศษแบบเปิดฝามาแล้วมีอะไรบางอย่างป๊อปอัพเด้งขึ้นมาเพื่อเป็นการเชื่อมต่อทางลัดไม่มีนะครับทั้งคู่เลย ต้องเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยจะต้องเข้าไปในส่วนของการ setting เชิงลึกทั้งคู่นะครับนะในหน้าของบลูทูธนะหูฟังตัวนี้เนี่ยมันสามารถเป็น host หรือว่าเป็นหูฟังหลักได้ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ
นี่เป็นคลิปแยกนะครับ พูดถึงการเชื่อมต่อครั้งแรก กับเจ้าหูฟังและตัวอุปกรณ์มือถือนะครับผม แม้ว่าตัวหูฟังทั้งสองข้างสามารถเป็น host หลักได้นะครับ แต่ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกเราจะต้องเอาออกมาทั้งสองข้างก่อนนะครับ ก็เข้าไปหน้า Setting ของ Bluetooth ก็ทำการจับคู่อุปกรณ์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นชื่อ Sabbat X สิบสอง Ultra ที่เป็นของข้างขวาขึ้นมานะครับ ใน Android มันจะจำได้เพราะว่ามันจะแยกสีค่อนข้างชัดเจน เราก็กดเลือกไปก่อน แล้วก็ขึ้นคำว่าจับคู่อุปกรณ์ เมื่อเราจับคู่ตัวข้างขวาไปแล้วข้างขวาก็จะเป็น host ใช่ไหม มันจะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าจับคู่ Sabbat X สิบสอง Ultra เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการจับคู่โดยที่ตัวข้างขวาจะลิงก์ไปหาตัวข้างซ้ายให้มีโอกาสได้เป็น host ในภายหลังนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยตัวข้างขวาจะเป็น host อยู่ เพราะเราได้เชื่อมต่อเป็นอุปกรณ์แรก ตัวที่เป็น host เวลาเรากดเข้าไปดูในรูปเฟือง เราจะเจอคำว่าเสียง เอช ดี Qualcomm เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวที่เป็น host ก็จะได้ขึ้นชื่อเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวรองก็จะไม่มีนะ ใน Android จะมีข้อดีตรงที่ว่าหูฟังทางข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ แต่ใน iOS แก้ไม่ได้นะ ถ้ากรณีที่เราอยากจะเปลี่ยนให้อีกข้างนึงเป็น host เนี่ย เราก็เก็บลงไปก่อน ทั้งสองข้าง เมื่อเก็บเข้าไปแล้ว ก็หยิบข้างอีกข้างขึ้นมาข้างซ้าย แล้วก็ให้มันเชื่อมต่อไปนะครับ ตอนนี้ข้างซ้ายก็จะกลายเป็น host แทนแล้ว กดดูรูปเฟืองก็จะรองรับ เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วการเชื่อมต่อเนี่ยเมื่อคุณเชื่อมต่อไปแล้ว แล้วคุณก็ใช้หูฟังข้างใดข้างหนึ่งเป็น host แบบที่คุณจำได้แล้วเนี่ยเวลาคุณหยิบมาพร้อมกันภายหลังเนี่ยหลังจากการเชื่อมต่อครั้งแรกไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติได้อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะครับนะแล้วเดี๋ยวมันทำงานกันเองนะครับอะไรประมาณนั้น ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมไม่น่าเชื่อว่าจะเจอใน iPhone นะครับตอนที่ผมพยายามทำในส่วนของการฟังเพลงว่าฟังในระบบ เอ พี ที เอ็กซ์ ใน Android กับฟังในระบบ เอ เอ ซี ของ iPhone เนี่ยคุณภาพเสียงมันต่างไหมเนี่ยผมพยายามสลับไปมา ในช่วงเวลาเดียวกันเลยสลับไปมาเอามือถือวางใกล้กันเลยครับ เวลาเราเชื่อมต่อไว้ทั้งใน iPhone และเคยเชื่อมต่อไว้ในทั้งใน Android เนี่ยชื่อมันก็จะยังฝังอยู่นะครับในระบบของ Bluetooth ถูกไหมอันนั้นมันก็เรื่องธรรมดาเนาะแล้วผมก็ทำการใส่หูฟังไว้ตลอดอย่างนี้เลยใส่ไว้ตลอดนะครับไม่ถอดออก พอผมจะปิดจาก iPhone ใช่ไหมผมก็จะกดปิดไอไอคอน toggle ที่เป็นรูปบลูทูธปิดหายไปนะครับมันก็จะ disconnect ไปใช่ไหมครับแล้วผมก็ไปทำการกดเปิดปุ่ม toggle ของ Bluetooth ใน Android ปรากฏว่าใน Android เนี่ยในโนเกีย หกจุดหนึ่ง Plus เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยแค่เรากดปุ่ม toggle ไว้นะครับไม่ต้องเข้าไปใน setting เชิงลึกเนี่ย Bluetooth มันก็จะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติถ้ามันเคยเชื่อมต่อกันแล้ว นะครับ กลับกันพอผมปิดการเชื่อมต่อของ Android ไปปุ๊บปิดปุ่ม toggle ไป แล้วผมก็ต้องการจะกลับมาเชื่อมต่อกับ iPhone โดยการที่สไลด์แถบลงมาแล้วกดปุ่มทางลัดเพื่อจะเชื่อมต่อบลูทูธปรากฏว่ามันไม่เชื่อมให้ครับ เราต้องทำยังไงเราต้องทำการกดค้างเข้าไปตามระบบของมันนะครับเพื่อจะเข้าไป สองสาม ครั้งเข้าไปในเชิงลึกนิดนึงเพื่อเข้าไปกดเลือกชื่อบลูทูธอันนั้นอีกทีแต่ข้อเสียที่ถามว่าเป็นนัยสำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมส่วนตัวผมก็มองว่าไม่นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณมีมือถือรุ่นใดรุ่นหนึ่งอยู่แล้วนะครับใช้แค่อันเดียวเนี่ยไม่ได้เอามาทำ test เหมือนผมเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วการเชื่อมต่อนะครับนะคุณปิดไปคุณเปิดมาคราวหน้าก็แค่กดเข้าไป สองสาม ทีใน iPhone ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้นที่คุณจะมองข้ามหูฟังตัวนี้ไปสำหรับชาว iPhone นะอืมระยะห่างเวลาเชื่อมต่อเนี่ย ตามที่เขาเคลมไว้คือ สิบ เมตรนะครับแบบไม่มีอะไรขวางนะบางทีก็เลยออกไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับแบบที่ไม่มีกำแพงอะไรขวางแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินออกไปแค่แบบเหมือนจากห้องหนึ่งไปห้องหนึ่งเนี่ยบางทีแค่นิดเดียวบางครั้งเนี่ยแค่ หกเจ็ด เมตรก็มีบ้างแล้วที่สัญญาณวูบวาบบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผม ส่วนตัวนะอันนี้คือส่วนตัวนะไม่เคยเจอเลยก็คือว่า เวลาไปในที่ที่สัญญาณเยอะๆเช่นมีในห้างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะ ตอนที่ยังไม่มีเรื่องโควิดเนี่ย ผมไม่เคยเจอปัญหาคลื่นตัดหรือคลื่นดับวูบไป แบบชั่วขณะ นะครับผมไม่เจอนะอาจจะเป็นบางความบังเอิญมั้งผมก็ไม่ได้เคลมว่าดีที่สุดนะแต่ผมไม่เจอ และเวลาผมเดินออกมาในจุดที่ห่างสัญญาณมากๆเนี่ยหูฟังมันก็จะดับเงียบไปใช่ไหมแล้วก็ถ้าเดินกลับมาใกล้มือถือมันก็จะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติทันทีนะครับจะมีคำสั่งเสียงขึ้นมาว่า connected อะไรอย่างนี้แต่ถ้าคุณออกไปห่างมือถือนานเกินไปนานจริงๆจนแบบนานมากๆเนี่ยบางครั้งหูฟังก็จะขึ้นคำว่า power off ก็คือปิดการทำงานให้อัตโนมัติเลยเพื่อแบบประหยัดแบตเตอรี่ตัวหูฟังในกรณีที่เรายังไม่ได้เอามันไปเก็บในกล่องนะครับในส่วนของการใช้งานปุ่มคำสั่งของมันนะครับนะมันเป็นปุ่มไม่ใช่สัมผัสแต่เป็นลักษณะของการกดคลิกนะครับเป็นปุ่มคลิกอย่างนี้นะครับก็ตอนแรกกลัวเหมือนกันว่ามันจะแบบใส่หูฟังแล้วกดกดมันรำคาญไหมแต่ปรากฏว่าพอใช้จริงๆแล้วเนี่ยเออมันไม่รำคาญมันกดแล้วมันมันก็มันเป็นการสั่งการที่แบบชัดเจนดีนะครับคือมันไม่ต้องกลัวเหมือนหูฟังตัวเก่าของผมที่แบบเป็นระบบสัมผัสอะพอโดนน้ำผ่านไปนิดนึงบางทีมันก็สั่งการเฉยเลยหรือบางทีมือเราแค่แบบไปปัดนิดนึงอะก็โดนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมกลับมาชอบระบบกดปุ่มแทนเพราะมัน ไม่ต้องกลัวอาการลั่นเวลามือไปผ่านๆหรือโดนหยดน้ำนะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวปุ่มของมันเองที่ให้กดลงไปเนี่ยก็เป็นการกดที่ไม่ได้ลึกมากแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อแบบ พอกดแล้วมันไม่ได้แบบดันลงไปในหูมากเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ต้องใช้แรงเยอะก็ถือว่าโอเคการสั่งของมันนะครับมาเริ่มจากการที่ถ้าเรา ไม่ได้เปิดอะไรไว้ เรากดหนึ่งครั้ง เพลงก็จะติด กดอีกหนึ่งครั้ง เพลงก็จะดับ แค่นั้นนะครับถ้าเรามีแอปเปิดเพลงอะนะอ่ะ ถ้ากรณีที่เราดู YouTube อยู่นะครับดู YouTube อยู่ แล้วเรา เผลอปิดหน้าจอไปเลยโดยที่ไม่ได้ออกจากแอปนะเราแค่ปิดหน้าจอไว้พอเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยเสียง YouTube จะเล่นนะครับ YouTube จะเล่นแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกับเฉพาะที่เป็น YouTube ที่สมัครเป็นพรีเมียมนะอ่าแล้วพอเราเข้าไปในคำสั่งเช่นถ้าเราเข้าฟังเพลงอยู่ การกดข้างขวาข้างขวานะดูนะข้างขวาของผมนะ กดข้างขวา หนึ่งครั้ง เป็นการหยุดใช่ไหมอ่าหรือกดหนึ่งครั้งก็เป็นการเล่นนะครับข้างซ้ายก็เหมือนกันกดหนึ่งครั้งเล่นกดหนึ่งครั้งหยุดถ้ากดข้างขวาสองครั้งปุ๊บปุ๊บจะเป็นการเปลี่ยนเพลงใหม่ถัดไป ถ้าเกิดคุณเล่นเพลงไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วคุณกดข้างซ้ายสองครั้งตึ๊บตึ๊บมันจะย้อนกลับมาต้นเพลงแต่ถ้าคุณกดอีกครั้งอีกสองครั้งปุ๊บปุ๊บ ก็จะ ถอยกลับไปเพลงเก่าก่อนหน้านั้นนะครับและความพิเศษกว่านั้นก็คือมันสามารถกดสามครั้งได้ไอ้สามครั้งนี่คืออะไรสามครั้งนี่คือการเพิ่มเสียงลดเสียงซึ่งไม่ใช่มีหูฟังราคาขนาดนี้ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวนะครับบอกไว้ก่อน มันสามารถทำได้และทำได้ดีด้วยก็คือ ข้างขวาของผมนะครับหรือของคุณเวลาคุณใส่เนี่ยกดสามครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มัน จะ เพิ่มเสียงให้แล้วก็จะไม่มีสัญญาณแบบตึ้งขึ้นมาเพื่อมีเสียงสัญญาณมีอะไรดังขึ้นมากวนกวนคอนเทนต์ของเราอยู่จะไม่มีคุณแค่กดสามครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจากภายนอกเนี่ยเสียงก็จะเพิ่มขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัดคุณก็จะได้ยินชัด กดข้างซ้ายของคุณสามครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสียงก็จะลดลงเลยนะครับนะโดยไม่มีสัญญาณแจ้งขึ้นมาก่อนนะครับนะกดสั่งการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพิ่มกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลดเสียงจบแล้วไอการเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ในการที่เราดู YouTube ด้วยนะครับอ่าก็อย่างที่บอกขวาสามครั้งเพิ่มซ้ายสามครั้งลดหรือการที่เราดู YouTube อยู่แล้วเราใช้คำสั่งที่เป็นสองครั้งคือกดสองครั้งเนี่ยมันก็จะไปเล่นคลิปถัดไปให้เราคลิปใหม่นะครับถ้ากดสองครั้งข้างซ้ายมันก็จะไปเล่นคลิปเก่าก่อนหน้านี้ให้เราอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าดีนะสามารถสั่งงานได้ทั้งเพลงแล้วก็ในระบบของการดู YouTube หรือว่าดูคลิปนะครับและท้ายที่สุดคือกดแช่ไว้ ตืดครั้งเดียว ก็จะเป็นการเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะออกมาก็ถ้าในส่วนของ Android ก็จะเป็น Google Assistant ใช่ไหมหรือถ้าเป็นใน Samsung ก็อาจจะเป็น Bixby เราอาจจะต้องไปตั้งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ iPhone ก็จะเรียก Siri ขึ้นมานะครับการสั่งการเนี่ยจากที่ผมลองใช้นะครับการกดครั้งเรียก Siri แล้วพูดเนี่ย โดยใช้ไมค์ของตัวหูฟังเองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะโอเคก็รับคำสั่งได้ดีนะครับมันค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ผิดเพี้ยนในการพิมพ์อันนี้คือในกรณีที่เราพูดคำสั่งชัดเจนด้วยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องพูดตะโกนดังๆเพื่อให้ให้ไมค์มันจับได้ดีไม่ต้องพูดน้ำเสียงปกติแบบประมาณนี้นะครับนะไม่ต้องตะเบงนะแต่ขอให้พูดคำชัดๆเนี่ยมันก็จะ ทั้ง Siri แล้วก็ Google Assistant เนี่ยก็จะรับคำสั่งของคุณได้อย่างดีนะครับกับตัวหูฟังตัวนี้นะคราวนี้มาพูดถึงตัวไมโครโฟนที่ติดอยู่กับตัวหูฟังตัวนี้นะครับนะมันจะมีไมค์อยู่ตรงข้างใต้นะครับเนี่ยตรงเงี่ยงด้านล่างตรงนี้นะครับทั้งสองข้างเลยหูฟังตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น host ได้ทั้งสองตัวแล้วทั้งสองตัวก็มีไมค์ในตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันสามารถคุยโทรศัพท์แยกอิสระได้เลยข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมตอนนี้ผมกำลังทดสอบ ไมโครโฟนของตัวหูฟัง Sabbat Xสิบสอง Ultra นะครับ สิ่งที่คุณได้ยินตอนนี้เนี่ยผมพูดในระดับความดังที่กลางๆ ถ้าเป็นภาษาดนตรีคือ เอ็ม พี คือเป็นความดังที่ผมพูดแบบเหมือนผมคุยกับคุณสองคนใกล้ๆนะครับ คราวนี้ผมจะพูดดังขึ้น มั่นใจมากขึ้นฉะฉานมากขึ้นเหมือนผมพูดหน้าชั้นเรียนให้คนหลายๆคนฟังนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับขั้นตะโกนนะ ความดังก็จะประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าการรีวิวอัดเสียงแบบนี้เนี่ยน่าจะพอเอามาแทนที่พอให้คุณได้พอเห็นภาพว่าเวลาคุณเป็นผู้ฟังปลายสายโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลก็ตามเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงจากผมเป็นยังไงบ้างเวลาผมใช้ไมค์ของหูฟังตัวนี้นะครับ แจ้งนิดนึงก่อนนะครับ เป็นข้อความสำคัญเลยก็คือว่า เวลาคุณใช้หูฟังตัวไหนเป็น host หลักเป็นหูฟังตัวหลักในการเชื่อมต่อ หูฟังข้างนั้นก็จะเป็นตัวรับเสียงให้คุณนะครับ เวลาคุยโทรศัพท์มันจะไม่ได้ใช้ไมค์สองข้างนะ แต่ทั้งสองข้างเนี่ย มีไมค์ในตัวเอง แต่เวลามันอัดเสียงคุณ มันจะเลือกใช้ไมค์ของข้างที่เป็น host หรือว่าเป็นหูฟังตัวหลักนะครับ
ไมค์มันเนี่ยไม่ได้เป็นไมค์ที่คุณภาพดีมากเท่าไหร่นะอาจจะต้องพูดฉะฉานชัดเจนหน่อยนะถ้าเป็นที่ที่อยู่ outdoor ข้างนอกเนี่ยอาจจะเจอปัญหาบ้างว่าบางทีถ้าเราคุยกับคนแก่ๆในบ้านอะไรเงี้ยหรือว่า หรือว่าเราอยู่ในที่ที่แบบว่า มีสิ่งแวดล้อมมีอะไรเคลื่อนที่เสียงดังเยอะแยะเนี่ยบางครั้งอาจจะคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเหมือนกันนะครับแต่ในแง่ถ้าเราเป็นผู้ฟังหรือผู้รับสายเนี่ยเสียงจากฝั่งนู้นมาเนี่ยถือว่าได้ยินชัดเจนดีอันนี้โอเคนะครับในการคุยโทรศัพท์นะแต่แน่นอนว่ามันจะคุยโทรศัพท์เนี่ย ไม่ดีเท่ากับพวกที่มีเงี่ยงออกมายาวๆเหมือนของ AirPods หรือว่าจะเป็นของพวก Buds Air ของตัว Realme นะอาจจะสู้ไม่ได้ในแง่ของการคุยโทรศัพท์นะเพราะมันไม่มีเงี่ยงยาวมาใกล้กับปากเราอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องของ physical ก็ขอให้เข้าใจคนละแบบนะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคิดว่าหูฟัง Sabbat x12 Ultra ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ ผมมองว่าผมส่วนตัวยังไงก็คุ้มอ่ะ มันเป็นหูฟังที่ไม่ได้น่าเกลียดในแง่ของทั้งดีไซน์ของมันเองคุณภาพการประกอบและก็ไม่ได้น่าเกลียดเรื่องเสียงด้วย ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ได้ใช้หูฟัง High End High Res มานะเพราะผมไม่ได้แบบมีเงินไปแตะของพวกนั้นแต่ว่าผมก็มีหูฟังมอนิเตอร์เอาไว้ทำงานเพลงอะไรเงี้ยมีหูฟังมอนิเตอร์อันใหญ่ไว้สำหรับทำงานเพลงเหมือนกันเนี่ยผมก็พอที่จะเทียบได้ว่าเวลาผมทำงาน mix เพลงจากอันนี้มาฟังกับหูฟังอันนี้หรือว่าหูฟังหูฟังกับ iPhone อะไรก็ตามหรือว่าหูฟังแถมของมือถืออะไรก็ตามเนี่ยผมพอจะได้เทียบกันได้ออกอยู่ประมาณนึงว่าเออหูฟังเนี้ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่าผมก็มีเพลงที่ผมทำอยู่แล้วผมก็สามารถรู้ว่าเอ้ยเวลามาฟังหูฟังตัวนี้เนี่ยเสียงอะไรมันหายไปบ้างหรือเสียงอะไรมันมาครบบ้างผมจะรู้นะครับและเมื่อพูดอย่างนี้ก็ขอโฆษณาเพลงหน่อยนะครับจริงๆแล้วผมได้ ทำเพลงด้วยก่อนหน้านี้ที่ผมหายไปนะครับ เป็นเพลงที่ผมปล่อยอยู่ในอีกช่องหนึ่งนะครับเรียกว่าช่อง ที บี N ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ตามด้วยภาษาไทยเน้นดนตรี เข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะ ช่องนั้นจะเป็นช่องเกี่ยวกับดนตรีเลย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาคลิปเพลงที่ผมแต่งเนี่ยมาลงในช่องนี้แต่คิดว่าผมแยกดีกว่านะครับให้ให้ฝั่งนู้นเป็นเรื่องของดนตรีไปเลยนะครับ ก็จะมีเพลงที่ผมทำเองแล้วผมก็ปล่อยนะครับ ทั้งใน YouTube เองนะครับ แล้วก็จะมีให้ไปฟังในตามออนไลน์สตรีมมิ่งเช่นใน Apple Music ใน Spotify มีไปหาได้นะครับ ชื่อ ที บี เอ็น เลย พิมพ์ว่า ที บี เอ็น แล้วเพลงชื่อว่าบ่นเธอบ่นฉัน เป็นเพลงแรกที่ผมปล่อยแล้วเดี๋ยวจะมีเพลงเพลงนึงตามหลังมานะครับ ยังไงถ้าสนใจชอบแนวแบบ rap and rock หรืออาจจะเป็น nu metal แบบสมัยก่อนเหมือนเราชอบฟังแบบ Linkin Park อะไรเงี้ย ผมคิดว่า คุณน่าจะพอชอบเพลงของผมลองเข้าไปติดตามดูนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับความคุ้มค่าของตัว Sabbat x สิบสอง Ultra นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้และช่องนู้นด้วย อืมจนจบคลิป ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ